สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับผมนะครับแอม Carzanova ครับ
ปาล์ม Carzanova ครับ
นี่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราเอารถสองคันนี้มารีวิวอะไร
อ่า
นะครับต้องบอกว่าน้องปาล์มเนี่ยเป็น FC หรือว่าเป็นสาวก Suzuki เลย
ครับผม
นะครับเพราะใช้ Suzuki Ciaz คันนี้มากี่ปีละ
อ่า ปีที่ เก้า เข้าปีที่ สิบ ครับ
นี่แล้วบอกว่าคันต่อไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น
Suzuki Fronx
เฮ้ยจริงเหรอเอาเลยเหรอ
อยากได้ Suzuki ครับ
อ่าได้ Suzuki ใช่ไหมแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยเคยทำ
อ่า
preview แล้วก็รีวิวแล้วนะครับสำหรับ
ครับ
Suzuki Fronx นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเปิดตัว
ครับ
แล้วก็ไปทดสอบสมรรถนะที่ประเทศลาวครับแต่น้องปาล์มบอกว่าเมื่อไหร่พี่จะยืมมาสักทีอยากจะลองขับใช่ไหม
<laughs>
อ่าผมก็บอกว่ายืมมาได้แต่ว่าต้องทำคลิปด้วยนะ
อา
ต้องมาลองแล้วก็บอกกับคุณผู้ชมว่าพอลองแล้วเนี่ยจาก Suzuki Ciaz มาเป็น Suzuki Fronx เนี่ยรู้สึกยังไง
ครับ
อ่าต้องถามเหตุผลก่อนว่าทำไมถึงแบบเขาเรียกนะถูกใจ Suzuki จังเลยอะ
อย่างแรกเลยเนี่ยพี่ อ่า คัน Ciaz ของผมเนี่ย
อือฮึ
ข้างในเขากว้าง
ครับ
อันที่ สอง คือความประหยัด
อืม
อันที่ สาม คือทนพี่
อือฮึ
เข้าปีที่ สิบ เนี่ยผมซ่อมไปแค่อย่างเดียวเลย ที่เหลือคือพวกยาง ผ้าเบรก คือเปลี่ยนตามอายุเขาปกติ แต่ถ้าที่แบบพังจริง
อ๋อ
ๆ อะพี่ มีแค่หัวเทียน ซ่อมแค่ พันห้า จบแค่นั้นเลย
อือฮึ
สิบ ปี
เครื่องไม่เคย overhaul
ไม่เคย
ช่วงล่างไม่เคยเปลี่ยน
ไม่เคย
โอ้โหอึดนะเมื่อกี้ผมลองขับมาให้น้องลองขับ
ใช่พี่
Fronx นะครับผมลองขับมาสักนิดนึงเฮ้ยมันก็ยังโอเคอยู่นะ
อา
อ่า
ใช่ไหมพี่
ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย
ครับ ใช่
แต่ Fronx ไม่มีนะเป็นออโต้แล้วนะ
เฮ้ย ผมเห็นเขามี Manual นี่พี่
มันเป็นเขาเรียกว่าตัวนั้นมันเป็น
Paddle Shift
paddle shift
อา เป็นแบบ
อ่า
อ่า Manual ได้อยู่แต่นิดหนึ่ง
ก็ไม่มีคลัตช์
ไม่มีคลัตช์นะครับ
วันนี้นะฮะเราก็เลยจับ Suzuki Fronx มาให้น้องปาล์มขับดู
<chuckles>
แล้วก็ให้รีวิวเลยดีกว่าว่าพอขับแล้วรู้สึกยังไง อยากจะเปลี่ยนเลยไหมจาก Suzuki Ciaz มาเป็น Suzuki Fronx เดี๋ยววันนี้ให้น้องปาล์มเป็นคนรีวิวเลยครับเอาละครับก็มาลองขับกันหน่อยดีกว่านะ
ครับผม
ให้พี่ปาล์มลองขับไปสักพักทำความรู้จักกับเจ้า Suzuki Fronx ไปสักครู่ก่อน
โอเคครับ
อ่าแต่ว่าเรามาคุยกันถึงเรื่องของดีไซน์ดีกว่านะครับเรื่องการออกแบบทั้งภายนอกและภายในรู้สึกยังไงพี่ปาล์ม
ได้ครับ ถ้าพูดถึงภายนอกนะครับพี่ ผมรู้สึกว่าผ่าน คือสวยแล้วก็ผ่าน
อืม
เรื่องดีไซน์กระจังหน้า ดีไซน์ไฟ
อือฮึ
รวมถึงตัวหลังคา ด้านท้ายที่เป็น Coupe โอเค ผ่านเลยพี่สวย
ครับไม่มีซันรูฟมีอะไรไหมมีปัญหาไหม
เออ ไม่ติดปัญหาพี่
ไม่ติดเลย <laughs> แล้วเรื่องของไซส์ยางอ่ะมันเล็กไปไหมขอบสิบหกเนี่ย
ดีด้วยซ้ำไม่ร้อน ไม่เล็กไม่ใหญ่พี่ ผมว่ากำลังพอดี
อืม
มันทำให้รู้สึกว่าไม่หนัก ไม่หนักเลย
อือฮึ
ครับ
ปกติยุคนี้เข้าไปสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแล้วนะ
อืม มันก็ได้สวยอะพี่ แต่คือผมก็เคยลองขับนะ รู้สึกว่ามัน
อือฮึ
มันหนัก แล้วก็เรื่องการดูแลเวลาเปลี่ยนยางเงี้ยพี่
อืม
โอ้โฮ
<laughs>
น่าจะจุกน่าดู
เออเส้นหนึ่งก็แพงเนาะ
ใช่ครับ
ขับสิบหกสบายๆดีกว่า
ใช่ครับ
ยางโดนตะปูตำโดนอะไรไม่เครียด
อืม ไม่เครียด
ขับขอบสิบเก้านี่โหโดนตะปูตำนี่เครียดเลยนะ
กุมขมับเลยอะ <chuckles>
โอเคก็ถือว่าภายนอกเราผ่าน เรื่องของภายในห้องโดยสารล่ะ
ผ่านครับ
cockpit คนขับเบาะนั่งด้านหน้าด้านหลังเป็นไงบ้าง
อา เข้ามาเนี่ยพี่ก็
อืม
ว้าว แต่ว่ามันมีความคล้าย Swift
มันคล้ายไหมก็ใกล้เคียงอย่างพวงมาลัยเนี่ย
อืม อา ครับใช่ๆ
อ่าพวงมาลัยมันเป็นตัวของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น อ่าคล้ายเลย
อืม ครับ
นะครับ แต่ตัวนี้มี paddle shift มาให้
อา ครับ
ดีไซน์ข้างในจะถามว่าเหมือน Swift ไหมมันก็ไม่เหมือนทีเดียวหรอก
อืม
เพราะว่าหน้าจออะไรมันก็เป็นแบบสัมผัสแล้วเนาะ
อา ครับ
อ่า มันก็ปรับเปลี่ยนโฉมภายในไปพอสมควรเหมือนกัน
อา ครับ
นะครับแต่ว่า sizing เนี่ยมันเป็น crossover ซึ่งไม่ใหญ่มากนะครับ
อืม อา ครับ
ผมนั่งด้านหน้าเนี่ยไม่ติดอะไรหรอก เพราะว่าอันนี้ก็ยืดเบาะสุดเลย
อืม
แต่ส่วนด้านหลังเนี่ย
อืม
ถ้าผมยืดเบาะสุดข้างหลังก็อาจจะแคบหน่อยนะครับ
อาครับ
รวมถึงหลังคาที่มันเป็นแบบคูเป้เนาะ มันก็รู้สึกว่าแม่มันลาดลงก็จะนั่งรู้สึกอึดอัดหน่อย
อืม อา ครับ
นะครับ แต่ก็โดยรวมแล้วผมว่ามันก็โอเคดี เพราะว่ามันรถ
อืม
crossover
ครับ
มันก็ไซส์ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนั้น นั่งคอพี่คนขับเป็นไงบ้างพี่ปาล์มเบาะไฟฟ้าไหม
เบาะไม่ไฟฟ้าแต่ผมไม่ติด
อืม อือหือ
ผมรู้สึกว่ามันสะดวกด้วยซ้ำพี่ มันไม่ต้องแบบ คือถ้าเป็นแบบ Manual ปุ๊บ เข้าออกแป๊บเดียว ถ้าแบบเป็นไฟฟ้าเวลากดจะเข้าจะออกจะพิงเอนหลังเอนหน้า ใช้เวลาผมว่ามัน
ใจร้อนนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> จริงๆปกติเป็นไฟฟ้ามันจะปรับได้ละเอียดไง มันจะเข้ากับสรีระได้ง่ายกว่า
ถ้ามีก็ดี ไม่มีไม่เป็นไรพี่
เออเอาไม่ไม่เป็นไร แล้วส่วนของพวงมาลัยล่ะครับเป็นไงบ้าง
ก็ผมว่ามันโอเคเลย เพราะว่าเขาสามารถปรับได้ สี่ ทิศทางนะพี่
อืม
ดึงเข้า ดึงออก ดึงขึ้น ดึงลงมันทำให้
อืม
position ในการนั่งเนี่ยหลากหลายมากขึ้น
อ่า
เพราะผมเองก็เป็นคนที่แบบชอบนั่งประมาณนี้อยู่แล้วพี่ มัน
อืม
สบาย สะดวกสบายขับง่ายมากครับ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์ภายในตัวคอนโซลหน้าเนี่ยพี่ เขา ผมว่าเขาดีไซน์มาโอเคนะ ใช้งานไม่ยากนะพี่ พวกปุ่ม พวกอะไรพวกเนี้ย เรียกว่ามันไม่ยากเหมือนพวกรถ อี วี ดีกว่า
อืม ที่ไปอยู่ในหน้าจอหมดเลยอะเนาะ
ใช่พี่ ผมก็รู้สึกว่า มันไม่สามารถโฟกัสกับการขับได้เลยอะ อันนี้คือ
<laughs>
ถ้า คือถ้าผมจำแบบมันมี muscle memory อะ ผมแค่แบบปึ๊บ ๆ ๆ ๆ ได้เลยนิดเดียว
อา โอ้โฮ มี Muscle Memory ด้วย
<laughs>
<laughs> ใช้ความคุ้นชิน
ใช่ครับ
อา โอเค ก็สะดวกดีสำหรับคนที่ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเป็น Gen X Gen Y อะเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
ไอ้การใช้งานผ่าน Touch Screen หน้าจอทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะไม่คุ้นเท่าไรนะครับ มีแบบ Manual ให้เราใช้งานบ้างเนี่ย
อาครับ
มันก็ง่ายดี เอาละครับ ได้ลองขับมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ
ครับผม
คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้างดีกว่า
ครับพี่แอม
อ่า ตัว Suzuki Fronx
ครับ
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Mild Hybrid
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ
ครับ
จริงๆ เครื่องยนต์ของ Suzuki มี สอง รุ่น
ครับ
ใช่ไหม ก็จะมีที่เป็น ไอ ซี อี ล้วน เค สิบห้า บี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร
ครับ
เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับกับตัวนี้ตัวท็อป เครื่องยนต์เป็น Mild Hybrid เค สิบ ห้า ซี นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร
ครับผม
อ่าตัวนี้เนี่ย สเปคมันเหมือนจะต่ำกว่าตัว เค สิบ ห้า บี นะ
อา
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย ตัวนี้นี่สูงกว่า
ครับ
อ่า เรื่องวงเรื่องวาล์วไม่ต้องมาตั้งชิมอะไรแล้วเป็นแบบไฮดรอลิกแล้ว รวมถึงเรื่องของกำลังอัดด้วย ตัวนี้กำลังอัดสูงมากนะ
ครับ
อ่า แต่เขาพยายามไม่ทำให้แรงม้าแรงบิดมันสูง เพราะว่าต้องการจะกด pollution ไว้ อ่า
อืม
ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวนี้เนี่ย สเปคของตัว output เนี่ยมันไม่ค่อยแรงเท่าตัว เค สิบ ห้า บี
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นพื้นฐาน
อืม
ขับแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ปาล์ม
เอาจริงนะพี่
ครับ
อืด
<laughs> มันยังไง อธิบายหน่อยดิ
คือมันเหยียบแล้วมัน กว่ามันจะมาก็สักพักหนึ่งพี่ แล้วคือกว่ามัน คือมันค่อย ๆ ไป ค่อย ๆ ไป ค่อย ๆ ไป แต่พอมันไปแล้วมันก็ไปได้เรื่อย
อืม
ๆ ไงพี่
อืมต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอัตราเร่งช่วงต้น
อืม อา
มันไม่ค่อยดี แต่แต่ถ้าเผื่อวิ่งลอยๆ
ครับ
ยาวๆไปไม่มีไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเนาะพี่อืม
อืม พี่ไปลองที่ลาวเนี่ย
เป็นไงพี่?
วิ่งไฮเวย์ยาวๆเนี่ย
อา
สบายเลย
อืม
ขับร้อยยี่ร้อยสามนี่มันไหลๆไปเลย
อืม
แต่ว่าพอได้ลองมาขับในเมืองเหมือนปาล์มเนี่ยแหละ
ครับ
ที่ปาล์มได้ขับในกรุงเทพเนี่ยรู้สึกเหมือนกันว่ามันอืด
อืม
เออ มันเหยียบไม่ค่อยไป
<chuckles>
เหยียบไม่ค่อย มันไม่ทันใจอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
แม่บางทีอยากจะแทรกโอ้ไม่มาเว้ย
อืม <chuckles>
<laughs> มันก็เป็นข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าแม่ตัว Fronx นี่ถ้ามันมากับเครื่องยนต์ที่มันเป็น gen ใหม่ๆหน่อย
ครับ
แรงม้าสูงๆหน่อย performance ดีๆหน่อย
อืม
มันน่าจะขับสนุกนะ
อืม ผมก็คิดว่างั้นนะพี่
อ่า
อืม ก็เอาอย่างที่บอกอะพี่ว่าเครื่องยนต์มันอืด ๆ หน่อยแต่คือ
อืม
ข เขาก็ยังดีนะที่เขามี Paddle Shift มาให้พี่
อือหือ
ขับในเมืองก็ยัง อา ยังพอทำ
ช่วยได้หน่อย
อา ทำจังหวะได้ ทำช่วยได้หน่อยพี่
<laughs> แล้วใครที่ใจร้อนก็กด Paddle Shift เอานะครับ
อา ใช่ครับ
เอ่อเพราะว่าเครื่องยนต์อาจจะไม่ได้ตอบสนองได้แรงทันใจ
อืม
นะครับ แต่ก็มี Paddle Shift มาช่วยเอ่อให้รู้สึกว่าขับได้กระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น
อา ครับ
แล้วก็เรื่องของระบบส่งกำลังตัวนี้เนี่ย
ครับ
มันจะแตกต่างกันกับตัวที่เป็น ไอ ซี อี ล้วน เค สิบ ห้า บี
อา ครับ
นะ เค สิบ ห้า บี ก็เป็น สี่ speed
สี่ สปีด
ตัวนั้นเนี่ยมันก็เขาเรียกอะไรรอบมันก็ยาวหน่อย ตัวนี้มันเป็น
อืม
หก speed มันต้องการเน้นเรื่องความประหยัด แล้วก็ pollution ที่มันปล่อยน้อย
อืม อาครับ
นะครับมันก็เลยอืดๆหน่อย
อา ครับ
แต่เรื่องความประหยัดเนี่ยได้ลองขับกันมา ตัวเลขวิ่งอยู่ประมาณวนๆอยู่ สิบสี่ กว่าๆนะ
อืม
พี่ปาล์มว่าไง
ก็เอาจริงพี่ขับในเมืองอะ
อืม
มันก็คงไม่ประหยัดไปมากกว่านี้แล้วพี่ ผมว่าคิดว่านะ
อืม
ก็ถือว่าโอเคพี่ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ลงไปถึง สิบ ก็โอเค ถ้า สิบสี่สิบห้า ก็ ก็ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วพี่
สิบนี่มันเครื่องยนต์พวกฟ็อกแบบ
<laughs>
มีเทอร์บงเทอร์โบเลยนะ อันนี้มันมีไฮบริดนะครับ แต่แม้จะเป็น mild hybrid เล็กๆ เป็นมอเตอร์เล็กๆ
อืม
อ่า
ก็ ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่ ผมถามพี่แอมหน่อยว่า อ่า ตอนที่พี่แอมไปขับที่ลาว พี่แอมได้เท่าไร
อืม
พี่คุยซิ่งทางไกลอะไรอย่างนั้นน่ะ
ทางไกลพี่
ผมคิดว่ามันต้องมากกว่า สิบสี่ สิบห้า สิบหก แน่นอน
พี่ก็วิ่งอยู่ประมาณสิบหกนะ วนๆอยู่สิบหก สิบเจ็ดอ่ะ
เหรอ
อ่า ทางไกล แต่มันก็มีบางช่วงที่เจอถนนขรุขระ
อืม
อืม ก็ทำให้ตัวเลขมันอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ปั้นตัวเลขด้วย
อ๋อ
ก็ลองใช้งานจริงลองขับจริงเลย
อา ครับ
อ่าแล้วก็นั่งสามคนด้วย
อืม
อืม พี่ได้ลองนั่งหลังด้วย เฮ้ยมันใช้ได้นะ
เป็นไงพี่ ใช้ได้ใช่ไหม?
อ่า ในช่วงล่างมันไม่ธรรมดา
อืม
พี่ปาล์มขับรู้สึกไงบ้างครับ
ช่วงล่างผมคิดว่าเขา เขาแน่นเขาหนึบนะพี่ ถ้าเทียบกับคันของผมอะ ผมรู้สึกว่ามันจะแบบ อึกอัก ๆ แต่คือคันนี้มัน
อืม
เซตมาแบบว่า
ผมว่าจริงๆคันเดิมพี่ปาล์มก็ไม่ธรรมดานะ ก็โอเคอยู่นะ
จริงเหรอพี่
แต่พี่ปาล์มเป็นคนพวงมาลัยแรงมากเลย
จริงเหรอ?
เวลาเลี้ยวนี่แบบโอ้โหวัยรุ่นมาก
<laughs>
โอ้โหจะเลี้ยวจะอื้อหือค่อยๆเลยครับค่อยๆ
ได้ครับ
<laughs> ขับ ถ้าคุณหมุนพวงมาลัยแรงงี้ขับรถอะไรก็โยกหมดนะครับ
ไม่แต่แบบเวลา อะ ขึ้น ขึ้นสะพาน
เอ่ออ๋อ
อย่างเงี้ย มันรู้สึกได้พี่เอาจริง ๆ นะ มันมีแถวบ้านผมอะ มันจะเป็นลงสะพานมาใช่ไหม
ครับ อ่า
ดึ๋ง ๆ ๆ อย่างเงี้ยเหมือนเรือนะพี่เอาจริง
อืม ไม่ก็รถเราก็หลายปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนชงเปลี่ยนโช้คใช่ไหม
อาใช่พี่ใช่
มันก็มีการแบบล้า มันก็มีอาการที่น้ำมันเริ่มแบบหมดประสิทธิภาพไปบ้าง แม้มันจะไม่รั่วก็เถอะ
อืมครับ
นะครับก็มีตัวนี้มันก็เป็นรถใหม่เนาะ มันก็ firm นะครับแต่พื้นฐานช่วงล่างเขาอะด้านหลังมันเป็น
อืม
torsion beam
ครับ
ก็ตอนที่พี่นั่งข้างหลังเนี่ย ก็พยายามจับอาการมันนะ
อืม
ว่าจริงๆคือโดยส่วนตัวรู้สึกว่า torsion beam เนี่ยมันค่อนข้างกระด้าง
อืม
อ่าแต่ว่าอย่างที่เคยคุยไปในคลิปครับว่าแม่ตัว torsion beam ของญี่ปุ่นยุคใหม่ๆเนี่ย
ครับ
มันเซ็ตมาดี
อืม
มันเซ็ตมาขับนั่งแล้วก็ไม่รู้สึกกระด้างมาก
ครับ
นะฮะก็เลยเป็น feeling ที่ไม่รู้สึกติดอะไรกับตัว Suzuki Fronx ที่ใช้ช่วงล่างแบบ torsion beam ด้านหลัง
อืม
นะครับ แล้วก็ราคาที่เขาตั้งมาเนี่ยก็ทำให้ต้องลด cost บางอย่างลงดังนั้นใช้ torsion beam ตัวเนี้ยผมก็ไม่ติดอะไร ไม่รู้พี่ปาล์มติดหรือเปล่า
ไม่ติดพี่ เอาจริง ตอนที่ผมขับได้ผมก็รู้สึกนะ ตอนที่ผมขึ้นลูกระนาด อย่างเงี้ยพี่
อืม
พอล้อหลังมันกำลังจะลงจากลูกระนาด มันก็มีความตึงตังเล็กน้อย
อือฮึ
รุ
อืม
มันรู้สึกได้ คือมันจะมีเสียงตึงเลยนะ รู้เลยอะพี่
อ่า อืม
แต่ว่าไม่ติดครับ โอเค
<laughs>
ไม่ได้แข็งจนเกินไปขนาดนั้น
อ่า เรื่องของสมรรถนะนะครับ เราก็คุยไปแล้วทั้งเครื่องยนต์
ครับ
ระบบส่งกำลังช่วงล่าง คราวนี้มาถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยบ้าง
ครับพี่แอม
ระบบเบรก ระบบ เอ่อ ช่วยเหลือการขับขี่
ครับ
นะครับ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ เรื่อง feeling เบรกเป็นไงบ้างพี่บาม
ก็ก่อนที่ผมจะขึ้นมาบนรถอะพี่ ก็ไปแอบดูเบรกหลังมา เขาเป็นแบบดรัมเบรกเนาะ
อืม อืม
ก็แอบเสียดายพี่ เขาน่าจะให้เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อมาเลย
อืม
แต่พอขับจริง ๆ อะพี่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะ
อืม
แล้วก็แอบเสียดายที่ว่าเขาอะไม่มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ ยังเป็นแบบดึง Manual อยู่
อืม
อืม
ก็มีบางอย่างที่ยังให้มาไม่ครบ
อา ใช่พี่ ใช่
<laughs> เรื่อง
เหมือนจะครบแต่ยังไม่ครบ
เอ่อ เรื่องระบบเบรก ผมก็เห็นด้วยนะน่าจะเป็น
อืม
โฟร์ ดิส มา แต่ก็พอจริงขับแล้วมันไม่ได้รู้สึกอะไรมากหรอก
อืมใช่ครับ
อ่าฮะ แล้วก็
ไม่ติดอะไรเลย
ตัวเบรกมือไฟฟ้าเนี่ย อันนี้เสียดาย เพราะว่า
อืม
มันจะต้องทำงานร่วมกับพวกแบบ auto brake hold
อืมใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ไม่มีไง
ไม่มี
ก็เวลาจอดติดไฟแดงก็เหยียบเบรกหน่อย
เหยียบเบรกเอาพี่ ก็เมื่อยเท้านิดหนึ่ง <chuckles>
<laughs> เออ ก็มีมาให้ แต่ว่าเรื่องระบบความปลอดภัยใน ในส่วนของระบบช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยเนี่ย เขาก็มีมาให้เยอะนะ
ครับ
อ่าระบบควบคุมเลน
ครับพี่
อ่า เตือนรถที่อยู่ในเลน
อืม อืม
นะครับ มีเรื่องของ Blind Spot มาให้อ่าถุงลมหกใบ
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็มีเรื่อง Rear Cross Traffic Alert อ่าถอยหลังออกจากซอง
อาครับ
ก็มีเตือนด้วยถ้ามีรถนะครับก็มีมาให้เยอะเหมือนกันนะ
อืม ครับผม อา
ก็ต้องถือว่าเป็นเจนใหม่ของ Suzuki แต่บางคนอาจจะบอกว่ายังไม่พอ
อือฮึ
ปาล์มว่าไง
สำหรับผมอะ ผมโอเคแล้วพี่
อืม อืม
ไม่ ไม่ติดอะไรแล้ว ADAS เอาจริง ๆ นะพี่ คือผมอะ ไม่ อ่า ไม่ได้ใช้ คือ
ไม่ใช่ครบทุกอันที่เขาให้มาว่างั้นเถอะ
ใช่แต่คือผมว่าเขามีมาให้ก็ดีนะพี่ มันเป็น คือมันเป็นเหมือนระบบความปลอดภัยที่ควรจะมีทุกคันน่ะ
อืม ครับ อ่า
อืม
ซึ่งจริงๆมันอยู่เรื่องของอันนี้ด้วยนะ โครงสร้างภาษีด้วยนะ
อืม
อ่า เรื่อง เอ ดัส เนี่ยมันก็มีเรื่องของโครงสร้างภาษีว่าถ้าใส่ เอ ดัส มาให้เนี่ย เอ่อ ภาษีสามสามเม็ดมันก็จะคิดน้อยลงไป
อาครับ
นะครับก็เป็นเรื่องระบบความปลอดภัยที่ เอ่อ ภาครัฐเขาก็อยากจะให้รถยนต์เนี่ย ภาครถยนต์เนี่ย
ครับ
ใส่มาให้กับผู้บริโภค
อืม
นะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ครบมากนัก
อา ครับ
เนาะ ก็ลองดูแล้วกันว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า
ครับ
นะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โห ให้มาเยอะล้นไปก็ไม่ได้ใช้นะครับ
อืม <chuckles>
บางคนบอกว่าโอ้ให้มันน้อยจัง
อา
เออ แต่ว่าที่ผมติดก็คือเนี่ยเบรกมือไฟฟ้า
<chuckles> เบรกโฮ ไม่มี
<laughs> ขับแล้วมันเมื่อย <laughs> อ่า
<chuckles>
โอเค อันนี้ก็เป็น เอ่อ ในส่วนของตัวรถนะ
อา ครับ
คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของราคาบ้างดีกว่า
ครับพี่แอม
พี่ปาล์มว่าไงสำหรับตัว Suzuki Fronx ตัวท็อป จี แอล เอ็กซ์ Plus เจ็ดจุดเก้าเก้า แสนบาท
ถ้าให้พูดนะพี่ ก็ราคา เจ็ดเก้าเก้า อะ ผมก็ว่ามันก็ไม่ถูก แล้วมันก็ไม่แพง
ก็สมน้ำสมเนื้อ
สมน้ำสมเนื้อครับพี่
อืม
ถ้าจะให้เทียบกับรถจีนที่เขาราคาถูกกว่า เอาจริงผมมั่นใจกับคันนี้มากกว่า ยอมซื้อเพิ่มราคาเพิ่มอีกนิดหนึ่งอะ ก็มั่นใจเรื่องศูนย์บริการที่ดีกว่า แล้วก็ภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่มัน ผมว่ามันมั่นคงกว่าพี่ จะ จะเรียกว่าผมเป็น มี Brand Loyalty ด้วยไหม ก็ ก็อาจจะใช่พี่
นิดนึง
เพราะว่า อ้าวคันของผม
อืม
ผมใช้มา สิบ ปีไม่มีปัญหาเลยนะพี่
อ่า คือคุณยังเชื่อมั่นแบรนด์อยู่ว่า
เออ
แม่ Suzuki เขาอึดถึกทน
อา ใช่ครับ
อ่า ก็ยอมจ่ายแพงกว่า
ยอมจ่ายแพงกว่าพี่
อ่า แล้วก็เรื่องศูนย์บริการที่เราเคยเข้าอยู่แล้ว
อา ใช่ครับ
ใช่ไหม ก็มั่นใจได้ว่า ขับไปแล้วแบรนด์นี้มันจะไม่หนีหายเราไปไหนใช่ไหม
ไม่หนีแน่นอนพี่
อ่า
เออ
โอเค ก็ถือว่าเรามี loyalty กับแบรนด์พอสมควร
<chuckles>
<laughs> เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวในการรีวิวรถของเราครั้งนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน้องปาล์มเนี่ยก็ใช้ Suzuki Ciaz มาประมาณเกือบ สิบ ปีแล้วนะ ครั้งนี้เนี่ยก็ได้ทดสอบตัว Suzuki Fronx นะ เราก็จะมีคลิปรีวิวเนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์เนี่ยเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทางลูกค้าบ้างนะ เราก็จะเป็นมุมมองที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
ครับ
ฝากติดตามไปด้วยนะครับกับช่อง Carzanova ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube นะครับ Carzanova Official นะครับ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Carzanova Thailand นะครับ ก็ฝากติดตามของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้องปาล์มก็มาทำคลิป TikTok ด้วยคลิปสั้นด้วย
อา ครับผม
อ่ากับช่อง Carzanova เช่นเดียวกัน ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ช่องทางของเราด้วยนะครับ ชอบก็ถูกใจ ใช่ก็กดแชร์ให้เราด้วยครับ
<chuckles>